มาเรียบร้อยนะฮะที่หนึ่งน่าจะ ได้ไหมวะเส้นชัยอยู่ข้างหน้าด้วย เฮ้ยเบรกเบรกเบรก ขอแซงตอนนี้อยู่ที่หนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เส้นชัยอยู่ข้างหน้าใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นใจเย็น
Drop it.
Termas de Rio Hondo circuit in Argentina for live coverage of the MotoGP race.
โอเคสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม OverKing เหมือน
The weather forecasts are very reassuring.
เดิมนะครับเป็น part ที่สอง
We'll have sunny weather for the entire duration of the race.
แล้วนะครับตอน นี้ก็เป็นตอน เช้านะครับในเกม motogp สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับมา แล้วคันที่
We're moving now to the grid where the MotoGP
ขับผมคิด ว่าน่าจะเป็น Aprilia เหมือน เดิมนะฮะ
riders are ready to start the race.
เออเดี๋ยวดูซิ ว่า
Tension is sky high, but these guys are seasoned pros.
ดูซิ ว่า
They can withstand any kind of pressure.
part ที่สอง ครั้งที่สองนะครับว่าไอ้ครั้งที่สองของผมเนี่ยมันจะอยู่ที่อันดับเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ตอนนี้ผมอยู่อันดับเท่าไหร่นะฮะ แข่งทั้งหมดกี่คันวะ อู้อันดับที่ ยี่สิบสอง
Everything here is ready to
คัน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอ้โหเอาเรื่องว่ะเฮ้ยโห อะไรวะเนี่ย แม่งล้มกันละเนระนาดเลยเว้ย โอเคโอเคใจเย็นๆนะฮะ นี่ผมเปิด auto engine brake นะเนี่ยแม่งมันยิ่งยากเลยอะ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่สิบเก้านะฮะ จี้ตูดต่อไปแบบติดติดติดนะฮะเบรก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  โอเคเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไอ อืมตอนนี้ตามตูด เค ที เอ็ม นะฮะ อืมโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโหเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ชนตูดเขายังจังดูคนดิ ให้ตายอ่ะ โอ้ชนตูดเขายังจัง ผมขอ replay เลยฮะ เพราะว่า อันดับผมตกแน่แล้วผมไม่ replay เนาะ โอเค อ่า ไป โอ้ เค ที เอ็ม นี่คันนี้นี่แบบ อะไรกันครับเนี่ย มันตามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เออเกียร์สองนี่แหละ ไปดิ ไปดิ อุ้ยข้างหน้านี่คือแบบอันตรายมากนะเพื่อนๆโค้งหักศอกเลยนะ คือแบบเฮ้ยเฮ้ยคือแบบมึงจะเข็นรถได้เลยอะ โอ้โหไปแล้ว มาว่ะ มาว่ะ เฮ้ยขู่ล้มกันอีกแล้วนะฮะเพื่อนๆ ถึงทางโค้งที่ไรเราล้มทุกทีเลย ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับ <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ยอยู่อันดับที่อ่าสิบสามนะฮะเออ ไป ผมจะพยายามให้ได้ ให้เป็นเลขเดี่ยวให้ได้นะครับ โอเคทางตรงนี้คือแบบเก็บเรียบนะครับถ้าทางตรงเบรกเบรกโว้ยเบรกโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคต้องหาจังหวะ เฮ้ยเฮ้ยโหขอโทษ <laughs> คือเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู replay นะเพื่อน คือผมไปไปชนตูดเขาเว้ย เนี่ย ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ เออใช่คือผมไปชนตูดเขา <laughs> ล้มไปเลยนะฮะ โอเคขอโทษขอโทษ เอ้าอุ้ย ตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสองนะครับผม โอเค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 ใจเย็นใจเย็น ตอนนี้ผมขึ้นเลขเดียวแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่อ่าอันดับที่เก้านะครับผม โอ้โหอันดับที่สิบ นี่แหละจังหวะนี้จังหวะนี้เฮ้ย ขึ้นมาได้แล้วแล้วเพื่อนๆ <coughs> แม่งอายยังวะเฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุดหลุด โอ้อันดับที่สิบเอ็ดเลยเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมแม่งหลุดนิดเดียวโอ้ยโอ้ เฮ้ยก็มาดิครับ เอาเฮ้ยอย่ามาล้มอย่ามาโดนเรานะ โอ้โหอยู่อันดับสิบนะเพื่อนๆ คือเรื่องนี้ผมจริงจังมากเลยนะอยากให้ได้เลขเดียว มา อุ้ย ได้เลนเดี่ยวแล้วนะฮะเพื่อนๆทำให้ดีที่สุดนะฮะโอ้ยจังหวะนี้ มาโอ้โหโอ้โหโดนแซง ทางตรงนะครับจะเหลือทางตรงสบายๆนะฮะ ตามข้างหน้าแต่เฮ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหชนยังจัง เดี๋ยว ดูภาพช้าเพื่อนๆ ดูภาพช้า คือแบบ ผมขับมาด้วยแบบความเร็วประมาณร้อยห้าร้อยหกได้มั้ง แล้วชนตูดแบบ ชนตูดแบบจังๆอ่ะ ปาก แฮนด์ไปโดนเขาเลยเพื่อนๆโอ้โห จังหวะนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวดูกันว่าผมขับมาความเร็วด้วยเท่าไหร่นะฮะ โอ้ร้อยเก้า อันนี้ไปชนแล้วผมเบรกอยู่ เฮ้ย ติดหนึ่งในสามอยู่อันดับสี่ว่ะตอนนี้ หมาว่ะหมาว่ะ หมาว่ะ ดูดิว่าที่หนึ่งจะเป็นของผมไหมฮะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปหลบไป ไม่ไม่ขอกอกอยังไหว ก็ล้มอยู่ดี <laughs> เดี๋ยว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  โอเค ตอนนี้อยู่อันอันดับสอง อันดับสองเพื่อนๆ มาดิวะ อย่าล้มเป็นอันขาดนะฮะ มาเรียบร้อยเลยฮะที่หนึ่งน่าจะ ได้ไหมวะเส้นชัยอยู่ข้างหน้าด้วย เฮ้ยเบรกเบรกเบรก ขอแซงตอนนี้อยู่ที่หนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เส้นชัยอยู่ข้างหน้าใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเรียบร้อยนะครับเข้าเส้นชัยไปที่หนึ่งเรียบร้อย จากอันดับสุดท้าย เพื่อน
Before we go to the podium ceremony, let's take a quick look at the final results in MotoGP.
ๆสุด ยอดว่ะ โอ้โห สุดยอดเพื่อนๆ part นี้เป็นเป็น part ที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงนะครับที่หนึ่ง บ้าไปแล้วผมได้ที่หนึ่งได้ยังไงวะ โอ้โห แม่งเดี๋ยวไปดู replay กันนะฮะ มันจะมีช็อต ช็อตที่แบบชนชนกันอยู่เนี่ยช็อต ช็อตนี้แม่งก็ล้มมันแบบ อะไรอยู่เนี่ย <laughs> โอ เคพอพอ
While the riders enjoy the acclaim of the fans on their lap of honour, let's take a look at
<coughs> โอเค part นี้นะครับก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว part ที่สามเดี๋ยวไปเจอกันนะครับว่าผมจะทำให้ได้ที่หนึ่ง เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปเจอกัน part หน้าเลยนะครับ part นี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายถ้าชอบก็กดถูกใจด้วยนะครับถ้าอยากจะอยู่กับผมไปนานๆกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปไปเจอกันคลิปหน้านะครับไปแล้วบ๊ายบาย